หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ ด้วยคุณสมบัติพิเศษเนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิว แก้ปัญหาตรงจุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อครีมนุ่มเบาสบาย ซึมไวไม่เหนอะหนะ สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ก็จริงๆเขาก็เคยมีการคุยมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเออจะเล่นเรื่องไหนยังไงอะค่ะ แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็มีอีสาออนวันนี้วันแรกนะ
ใช
มันมีข่า
่
วันแรก
วมาว่าจะเพิ่มเงินค่าตัวให้เราด้วย
อ๋อไม่มีค่ะ ไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นเลยค่ะไม่มี
แต่ว่ามีการ
อย่างงี้เราเป็น
ค่ะ
ติดต่อมาไหมคะ
นักแสดงอิสระแล้ว เราสามารถไปเล่นช่อง เจ็ด ได้ใช่ไหมคะพี่นุ่น
ได้ค่ะที่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่มีติดต่อมาไหมคะพี่นุ่น
แล้วมีโอกาสไหมคะ
อะไรนะคะ
มีติดต่อมาเข้ามาไหมคะ?
มีติดต่อมาไหมคะ
อืมก็มีถามถามแต่ว่าไม่ได้แบบมีติดต่อเป็นแบบทางการอะไรอะค่ะ
เรายังไม่โอเคเพราะอะไรเพราะเรื่องบทหรือเพราะอะไร
เหมือนใจไม่อยากให้ชนหรือว่าอะไรคะ
ทีละเรื่องค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ทราบเลยว่าจะมีเรื่องอะไร แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้คือถ่ายอีสา
อืม ค่ะ
แล้วก็เนี่ยกำลังจะ on air แล้วก็น่าจะต้องถ่ายอีกไปถึงแบบอีกประมาณกุมภาเลยอะค่ะ
ก็คืออยากให้จบทีละเรื่องก่อน ถ้ามีเรื่องต่อไป
รับทีละเรื่องค่ะ
หรือว่าอ่าอันนี้เป็นการเหมือนเกริ่นเกริ่นเฉยๆหรือว่ายื่นเป็นเรื่องเป็นบทอะไรมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออมีการส่งบทบทให้ยัง
ไม่ไม่มีขนาดนั้นค่ะค่ะ
ไม่มีเลย อืมต้องดูเรื่องที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วป่ะคะพี่
จริงๆ จริงๆเราท้อไหมคะที่กลับไปเล่นอะไรเงี้ยบางคนมองว่า
เล่นที่ไหนก็ได้ จริงๆเป็นนักแสดงอิสระค่ะ ไม่ได้ผูกติดไม่ได้ยึดติดอย่างที่บอกว่าอะอย่างอีสานเนี่ยก็เป็นช่องห้า Exact ค่ะ
ค่ะ
มีข้อแม้ในการเลือกรับบทยังไงบ้างไหม
อยู่ที่บทหรือว่าอะไร
ก็คงต้องดูว่าเป็นบทที่เราแบบชอบไหม แล้วก็เป็นยังไง มันก็คงต้องมี detail เยอะขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้ใหญ่เป็นคนดูแลงานให้
อา
แต่พอดูแลงานตัวเองแล้วอะไรเงี้ย มันก็คงต้องคิดมากขึ้น
อืม
ค่ะ
กลัวไหมคะพี่นุ่นว่าถ้าเกิดกลับไปเล่นแบบเงียบๆอีกรอบมันจะแบบไม่ไม่โอเคแล้วเพราะเราแบบเรียกแบบจากลำยองกันแล้ว
พอเรา
โอ๊ยไม่ได้คิดขนาดนั้น
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดขนาดนั้นค่ะ
อืม
จะเน้นรับแต่แบบบทที่ค่อนข้างแรงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยว จริงๆมันเป็นโอกาสเป็นจังหวะมากกว่าค่ะ อย่างทองเนื้อเก้าแล้วก็อีสาอะไรเงี้ย มันเป็นจังหวะจริง
คล้าย ๆกัน
ๆ ค่ะ
อันนี้ถามนิดนึงคุณสามีทราบไหมคะว่ามีติดต่อมาอีกเรื่องเนี่ยเขาจะยอมไหมอะ
จริง ๆมีหลายเรื่องที่ติดต่อมาอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะที่ช่องเจ็ดอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าก็ทีละเรื่องค่ะ ก็อีสาก็กะว่าจะก็คงอันนี้ก่อนละกัน
อืมมีเสียดายไหมคะ?
แล้วถ้ามีอีกเรื่องพี่ตอจะโอเคไหมคะพี่
ไม่ได้คุยกันนะคะค่ะ
พี่นุ่นยังยึดติดกับนางเอกไหมคะหรือว่าเล่นไลน์ก็ได้
เออไม่ก็ร้ายนะเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นแบบคนดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ่นนุ่นไม่ไม่ได้ยึดติดมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ คือเรื่องที่เล่นเป็นตัวร้ายก็มีตั้งหลายเรื่องไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นเฉพาะนางเอก
รับงานเราต้องปรึกษาสามีก่อนไหมครับเพราะว่า
ต้องขออนุญาตงี้เปล่าคะพี่
คือคืออ่าก็คงมีการคุยกันมากกว่าถ้าจะรับกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องของว่าปรึกษาว่าแบบบทอันนี้อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่เพราะว่าคุณตอนเขาไม่ได้เป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยได้มีความรู้ในเรื่องตรงนี้ค่ะ
นี้มีเวลาเขาดาวน์ไหมคะคุณปี
สิ้นปีแล้ว
เอ่อ สามสิบกว่าคนค่ะทริปนี้เชียงใหม่เชียงรายค่ะ
อ๋อในประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กี่วันกี่คืนครับพี่นุ่น
เรา
ไปตั้งแต่วัน
ตั้งแต่
<laughs>
ไหน
วันไหน
ตั้งแต่วันไหนคะ
ห้าหกวันยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งค่ะ
อ๋อ
จะไม่มีแบบว่าจะไม่มีทริปไปกันสองต่อสองบ้าง
เพราะเพื่อนไปเยอะมาก ตอนนี้ยังค่ะ
อื
ค่ะนึกว่าไปสัมมนา
ม อ๋อเอา
เพื่อนเยอะค่ะ
โอเค
อ่าพี่นุ่นครับกับล่าสุดที่ว่ามีการจัดอันดับผู้หญิงที่มีอิทธิพลแล้วก็เป็นขวัญใจ
ทรงอิทธิพล
ใช่
เราอยู่อันดับแปด
มีแปดอันดับเราเรามีอยู่ในนั้นด้วยเพราะว่าผลงานแรกหนึ่งในนั้น
ติดหนึ่งในนั้นค่ะ
อาจจะเป็นคุณลำยองค่ะอาจจะไม่ใช่ตัวนุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ ลำยองฟีเวอร์อะไรอย่างงี้เปล่าคะ
จริงๆดีใจค่ะเพราะว่าคือลำยองเองมันก็ไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตนเป็นคนอะไรแบบนี้มันเป็นตัวละครตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็นุ่นเองนุ่นก็รู้สึกรักตัวนี้เหมือนกันในตัวละครตัวนี้ค่ะก็ขอบคุณที่ไม่ว่าจะทำรูปไม่ว่าจะวาดรูปหรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วก็คือแต่สุดท้ายก็อยากให้ทุกๆคนคือแบบเอาไปแล้วก็ไปปรับใช้ได้แบบในทางที่ดีอะค่ะในการใช้ชีวิตในการใช้ครอบครัวค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าบางคนก็มีหลาย ๆ คนมาเปรียบเทียบว่าก็ยังแพ้เจนนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อือฮะ
เออ
ต่างคนต่างมีสามีแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้คิดขนาดไม่รู้เรื่องเลยค่ะค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าคนแต่งงานแล้วจะต้องแบบ drop ลงไปใช่ไหม
เออนุ่นแต่งมาตั้งสามปีแล้วอะ
พี่ก็ไม่ได้แบบ
<chuckles>
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้อง
<chuckles>
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว